สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็มีนัดนางแบบนะครับ ชื่อดังหนึ่งท่าน มาถ่ายคลิปนอกพื้นที่นะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นวิวสวยงามมากเลยนะ แดดแรงด้วยนะ รอดูว่านางแบบของเรา จะสวยแค่ไหนเนาะ รอติดตามนะครับมาดูนะครับ นางแบบของเราสวยมากเลยนะครับ หันมาค่ะ อ่า เปลี่ยนโพส สวยมาก โพสค่ะ โพส สวย สวยงามมากเลยครับ สวยมากล่าเริงหน่อยค่ะล่าเริง เออ สวยมากลมช่วยมากเลย สวย เปลี่ยนมุมครับ ไปที่ก้อนอื่นได้ไหมสวยมากค่ะ
ฉันสวยจริงหรือเปล่านะฮะ ไม่ได้นะคะ
สวยมาก
ฉันเป็นนางแบบระดับประเทศนะ
จากสังกัดไหนครับ
ตากล้องอะไรไม่ได้เรื่องเลย ฉันสวยหรือยัง
สวยมาก สวยมาก ลงประกวด Miss Universe ได้นะเนี่ยสวยมากเลย โพส ลง Miss Universe ได้เลยนะครับ เพราะสวยมาก
ปากหวานนะ
เปลี่ยน จ้า
เห็นฉันเป็นนางแบบมืออาชีพหน่อยไม่ได้ แซวอยู่นั่นน่ะ
สวย
วิวใช่ไหม
สวยทั้งวิว สวยทั้งคนค่ะอ๋อ สวยมากเลย สวยอโพสไปค่ะ สวยมาก นางพญามากครับ แต่ว่าให้ลงไปอีกได้ไหม
ไกลไหมคะ
ครึ่งเอวอะครับ แต่สวยมาก
นี่ ฉันจะลงทุนอะไรขนาดนั้นยะ อย่านะ อย่านะคะ ฉันไม่ได้มีงานแค่นี้นะ ฉันต้องรับงานอีกเยอะแยะไปหมด
สวยมากเลย
ฉันไม่ลง
ขอ ขออีกนิดนึงได้ไหมสักประมาณครึ่งเป้าอะครับ
ฉันไม่ลงแล้ว ถ้าอยากให้ฉันลงก็ต้องจ่ายค่าตัวฉันเพิ่ม
ไปเลยครับ ลงไป อุ้ยสวยมาก สวยมากจริงๆ สวยไปครับเล่นไปเหมือนแบบว่า งานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย แดดบดนิดนึง แสงอาจจะไม่มีนะ แต่สวย ไป อุ้ยนางพญาเงือก สวยมาก สวยมากจริงๆ สวยมากครับ สรุปจะไปตามข้างคลองเหรอ ไม่ไปลึกๆเหรอ
ฉันไม่ลง
นางแบบอะไร
ต้องจ่ายค่าตัวฉันเพิ่ม
ได้ครับ โอเค คิดเท่าไหร่ สวย สวยมาก นางเอกดังมานะครับ แล้วก็เจอกับหนุ่มๆวัยละอ่อนนะ ขอเฟซขอไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ นางก็ยิง
อย่ามาแซวฉัน
นางหยิงนางไม่อยากให้นะครับ วีนตากล้องใหญ่เลยนะ
ฉันดังที่สุดในประเทศนี่ยะ
ครับ หมุน นอนลงไปครับ นอนลงไป นอนลงไปได้ไหม
นี่อย่ามาสั่งฉันนะ
อยากได้ภาพสวยไหมล่ะ ถ้าอยากได้ภาพสวยต้องนอนอ่าฮะ นอนลงไปอีกครับ
ฉันร้อน
สวย ร้อยก็ต้องทนนะเพราะจ้างมาแล้ว สวยมาก สวยมากครับ สวย
นี่ตากล้องอ่ะตัวดีเลยนะ ฉันเป็นนางแบบดังที่ดังที่สุดในประเทศนะ ถ้าถ่ายฉันออกมาไม่สวยแต่เจอดีแน่ๆ เจอกัน
ครับ สวยอยู่ สวยอยู่
ไหนบอกว่าถ่ายฉันเสร็จละ
ขอเก็บรายละเอียดนิดนึงนะครับ สวยมาก นางพญามากครับ สวย ยิ้มรับหน้ากล้องหน่อยครับ สวยมาก อ้ายชอบจังหวะนี้ครับ ก้มเก็บสบู่ โอ้ย สะออน โอ้
อ๋อ
ไม่พ้นเรื่องนี้นะฮะ นางแบบของเราเป็นนางเอก เอ วี นะนางเอกไม่ใช่นางเอกนะนางเอก เอ วี